ครับ ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ อยู่กะดึกนะครับผม ง่วงนอน ตอนช่วง เท่าไหร่แล้วเนี่ยกี่ทุ่มแล้ว ครับจะเห็นไหมเนี่ย5 ทุ่มนะครับจริงๆมันคือ5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว วันนี้เข้ากะดึกนะครับ ง่วงนอนเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง เลยจะมานะครับวันนี้ขับอยู่กับ135จะมารีวิว ภายในตู้เก๋งของ135นะครับรวมถึงระบบรถ พื้นฐานว่าไอ้รถราคารถไถคันเนี้ยราคา2 ล้านก็กว่าเนี่ยมึงแพงอะไรของมึงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแพงทำไมแล้วก็ซื้อกันมาใช้ได้ยังไงก็ไม่รู้ นะครับปกติเราก็ไถกันแต่6,600 610 7810นะครับ7840ก็พื้นฐานแถวนี้ที่ใช้กัน แต่ว่ามีอยู่บ้านเดียวแปลกแหวกแนวใช้ตระกูลสีส้ม นะครับ ก็ มาดึกหน่อยวันนี้นะครับไม่ใช่ดึกคือ ดึกเลยแหละเพราะว่าทำงานทั้งวันนะครับวันนี้ ช่วงเย็นเลยเข้ากะดึก เร่งงานให้จบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไอ้รถคันนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผม ครับเริ่มจากด้านหน้ามันก่อนเลยนะครับผม นี่คือแผงหน้าปัดของ135โอ้เหยียบครับผมก็จะมี รอบเครื่องนะครับผมตัวบอกเกียร์สถานะเกียร์สถานะรอบเครื่องที่เราตั้งไว้ ระดับน้ำมันความร้อนนะครับผม แล้วก็สถานะการทำงานโดยควบของภายนอก เช่นพวกระบบล็อกหน้าล็อก4ความลึกนะครับ ตัวนี้คือนะครับตัวนี้คือตัว รัก ตัวตั้งความเร็วรอบเครื่องนะครับแม็กซิมัมอยู่ที่ 2,800 กว่าๆนะครับผมของมันตัวนี้เราตั้งไว้ที่ 1,000 นะครับ 1,100 รอบ 1,180 รอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับผม ก็คือเราตั้งไว้ที่ 1,000 เราตั้งไว้ที่ 1,180 รอบเนี่ยรอบเครื่องเหยียบสุดนะครับ จะสุดแค่นี้นะครับจะไม่เกินแม้ว่าเราจะเหยียบลงไปนะครับ ผมก็จะไม่เกินนะครับผมเห็นไหมครับว่าผมเหยียบสุดแล้วก็จะไม่เกิน นะครับ ครับต่อไปก็จะมาดูระบบยกหางนะครับของ135เป็นระบบยกหางไฟฟ้าเหมือนกันครับตัวนี้เป็น ปุ่มควบคุมขึ้นลงนะครับ ยกขึ้นยกขึ้นหรือกดวางใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว control เหมือนตัว draft นะครับ control draft แต่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับ มีตั้งแต่ระดับ1ถึง9ครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ตัวระดับ4กับ5นะครับผม รอยต่อ4กับ5นะครับผม อันนี้คือคันเร่งมือนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าเหมือนกัน ไม่มีสายนะครับคันนี้ไฟฟ้าทั้งคัน เราตั้งไว้ที่ 1,000 นะครับ 1,180 รอบนะครับ ไอ้เจ้านี่ก็ สุดแล้วครับผม สุดตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็นแค่นี้ครับ ล็อกรอบไปแล้ว นะครับผม ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ แอบเลยลืมบอก ตอนนี้ตำแหน่ง 5 นี่คือ ตอนนี้ใช้เกียร์ 5 ครับ N นี่คือสถานะเกียร์ว่าง นะครับ แล้วก็มีตัวไอตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้คือมันจะบ่งบอกว่าตอนเนี้ย หางนะครับ ยก ที่กี่องศานะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดยกให้ดูนะครับ ตอนนี้คือสถานะวางอยู่ ครับ พอเรากดยกปุ๊บ ตัวไฟสถานีจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ยก 99 นะครับผม เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่องศา คือยก 99 เปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะกดวาง ครับ ลงไป 40 87% นะครับ โอเคครับผม ในไฟเลี้ยวก็ไฟเลี้ยวควบคุมไฟเหมือนรถยนต์ปกติครับ ไฟหน้า ตัวนี้เป็น ตัว ควบคุมเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวคลัตช์ นะครับ ตัวนี้เป็นคลัตช์ไฟฟ้าครับ ไม่มีปั๊มน้ำมันปั๊มสายอะไรทั้งสิ้น คือเหยียบสู้กับแรงสปริงนะครับ ใครอยากได้อ่อนๆก็ไปหาสปริงอ่อนๆมาแค่ให้มันดึงขึ้นนะครับ ในกรณีที่เกิดว่าเหยียบแล้วไฟฟ้าไม่ทำงานครับ ตรงนี้ไปชนครับ แล้วเหยียบเข้าไปกึกหนึ่งครับ มันจะเป็นตัวปั๊ม ฉุกเฉินนะครับทำงาน save ตรงนี้คือตัวครับ ตัวแตรของรถนะครับ เวลาเข่าชอบโดนประจำเลยนะครับ ตรงนี้ดัง และคนข้างๆอาจจะมองว่าเราบีบทำไม นะครับ เมื่อกี้ถึงตัวคันเร่งแล้วนะครับ มาดูตัว อันนี้หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์นี่เป็น เกียร์ไฟฟ้านะครับ กดขึ้นกดลดเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็ตัวกดขึ้นกดลดเกียร์เหมือนกันนะครับ ใช้ได้2จุด ที่หัวเกียร์นะครับ จะมีปุ่มขาวๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือคลัตช์ไฟฟ้าอีก1จุดครับ ก็คือสามารถกดคลัตช์ตรงนี้โดยไม่เหยียบคลัตช์ที่เท้านะครับ กดแล้ว กดเพิ่มเกียร์เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้เลยครับผม ต่อไปก็มาดูแผงควบคุมสมอง หลักๆของเขานะครับ ที่เกี่ยวกับการไถทั้งหมด ตัวนี้คือ PTO นะครับ จะใช้งานคือกดเลือกอย่างนี้ครับ ตอนนี้รอบ PTO ปั่นแล้วนะครับ กดปั่นถ้าจะยกเลิกก็แค่ จิ้มเข้าไปครับหรือนั่นนะแต่ว่าเวลาที่เราจะเปิดใช้นะครับ บิด นะครับ เขาจะทำงานพอยกเลิกก็แค่ กดปุ๊บเขาจะยกเลิกเองนะครับ ตัวนี้คือตัว control ไฮดรอลิกนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ พวกผานหมุนหรือว่าตัวยกเทรลเลอร์ที่ว่าเรา เป็นพวกผานพัวนะครับ32จานนะครับ มาดูแผงชุดแผงควบคุมตัวนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ เขาเรียกว่าความจำรอบเครื่องครับ มี2รอบมีรอบ A กับรอบ B นะครับ ก็คือใช้ในพวก ทำงานของพวกโรตารี่นะครับ กดรอบ A รอบ B นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรักษาความเร็ว ระดับรอบเครื่องครับ ไม่ให้ตก เวลาโหลดหนักๆก็ทำให้ตกมากนะครับ ไม่ให้ตกจนเกินไป คือจะพยายามรักษาว่าให้อยู่ในระดับที่ว่าเราตั้งไว้เหมาะสำหรับใช้ปั่นโรตารี่นะครับ ไม่เหมาะกับพวกไถที่ว่าต้องใช้นั้น เพราะว่า มันโหลดเกินบางทีรถมันไม่เข้าใจครับ มันก็พยายามทำอยู่นั่นแหละครับ ก็จะเปลืองน้ำมันเปล่าๆนะครับ เรามาใช้คันแล้วก็มันจะฟรี พอรถมันไม่ไหวมันจะเกิดอาการฟรีที่ล้อ รถก็จะฟรีอยู่นั่นครับ เรามาใช้คันเร่งเท้าควบคุมช่วยดีกว่า ต่อไปก็เป็นตัวโหมดออโต้นะครับ ตรงนี้จะเป็น โหมดออโต้ในลากจูงนะครับ ในแค่กดขึ้น กดลงจะเป็นโหมดออโต้ในการไถนะครับ เมื่อเรากดออโต้แล้วมันจะขึ้นที่หน้าจอนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับออโต้ขึ้นไปแล้วครับ อันนี้คือตั้งไว้ที่4เกียร์นะครับ กดปิดแล้วครับ อันนี้4ออโต้ จะออโต้ไถ อันนี้ออโต้ไถผมตั้งไว้3เกียร์ครับ อันนี้ออโต้ อันนี้4เกียร์ครับ คืออย่างออโต้ เจ้าตัวออโต้ไถเนี่ยนะครับ เวลาเรา ก็คือเหมือนว่าเวลาเราไถแล้วเราจับงานหัวงานอะ เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ตัดครับ พอเรากด ยกปุ๊บรถจะทำการ โหลดเกียร์ลงมาเป็นรอบต่ำนะครับ แล้วก็ทำการเลี้ยวหัวงานโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์รถจะเปลี่ยนเกียร์เองทุกอย่างนะครับผมให้ ต่อไปก็ตัวนี้คือตัว ออโต้ระบบออโต้ของรถนะครับ ต่อไปคือเป็น อันนี้กดเป็น 4 wheel นะครับ ใส่ 4 ล้อนะครับ จับ 4 ล้อ ตัวนี้ก็เป็น bi speed นะครับ ก็คือจับเป็นดุมล้อหน้าแล้วก็ เลี้ยวแคบวงแคบครับ ตัวนี้เป็น diff lock หน้านะครับผมล็อกเฉพาะล้อหน้า แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเห็นไหมเนาะเนี่ยนะครับเนี่ย เดือยตรงนี้นะครับเนี่ยเดือยเนี่ยครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้ามาทั้งคันนะครับ นี่ก็เป็นตัวไฟฟ้า diff lock ล้อหลังครับผม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรักษาระดับ ช่วยในการชะลอเราลงเขา นะครับผม เหมือนทดพวกรถช็อปเบรกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนะครับตั้งความลึกว่าเราเปิดนะตัวเป็นตัวเปิดครับ เปิดโหมดให้ตัวนี้ทำงาน ตัวนี้คือเปิดโหมดว่าเหมือนเปิดโหมดเปิดเหมือนขอเปิดโหมดการใช้ draft นะครับ ตัวนี้ จะตั้งว่าดินแข็งดินอ่อนจะตั้งไงถ้าดินแข็งก็ตั้งมาทางนี้เลยครับจะให้เข้าลึกเข้าตื้น ดินอ่อนก็ตั้งฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ไอเป็นตัวชุดออโต้สำหรับ มาทำงานร่วมกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือยกขึ้น ขึ้นลงขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ เอ้ยขึ้นโอเคขอโทษครับ ขึ้นปกติครับแต่ว่าจะลงเร็วลงช้าอยู่ที่ตัวนี้ ตัวนี้คือขึ้นสุดหรือไม่สุดนะครับ นะครับผม ตัวผานก็วันนี้ทำริปเปอร์อยู่ครับ รอบเครื่องความเร็วรถก็มี2อย่างคือเซตตัวนี้เป็นหน้าปัดแสดงความเร็วรถกับความเร็วของ PTO นะครับ กระจกแอร์นะครับแอร์ก็เป็น แอร์แบบธรรมดาธรรมดานะครับ นี่อันนี้เป็นพัดตัวควบคุมพัดลมตัวนี้ควบคุม อุณหภูมิความเย็น ตัวนี้คือเราสั่งให้ พัดลมนะครับทำแค่แอร์นะครับเป็นตัวแอร์เย็นออกมา ถ้าเป็นตัวตำแหน่งนี้จะเป็น ทั้งแอร์เย็นและเป็นไอร้อนนะครับที่ออกจากจุดนี้ นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวละลายหิมะเป็นตัวละลายหิมะที่กระจกแล้วก็เป็นตัวปล่อยลมร้อนนะครับลงที่เท้า เขาทำมาเพื่อแบบรถเราทำงานในหิมะครับแต่ประเทศไทยมันไม่ไถหิมะให้ซะแล้ว นะครับมันร้อนนะครับก็มีกล้องหน้ารถ แถมมาซื้อมาติดนะครับผม ไฟรถ ก็จะมีพวกปัดน้ำฝนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมช่องแอร์ทั้งหมด4ช่องนะครับ พัดลมอยู่ที่หัวนี่ครับเสียงวึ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 งนะครับ ก็เสียงเดียวครับไม่มีที่นั่งข้างๆให้นะครับนั่งคนเดียวถ่ายคนเดียวเหงาๆไปกลางคืน ครับผมเปิดเพลงฟังไปอันนี้ของกินกลางคืน วันนี้ไถกะดึกหน่อยครับ ก็เลยจะง่วงๆหน่อย ขอพักอัดคลิป นิดนึงครับในเรื่องของระบบรถ ครับผมก็ รีวิวเบื้องต้นนะครับสำหรับ ตัวรถ 135X ของ KUBOTA นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะให้รีวิวตรงจุดนั้นจุดนี้ของรถ รวมถึงการทำงานการใช้งานยังไงก็ ทักคอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนที่ ดูมาจนจบนะครับผม ก็หวังก็ฝากติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมฝากติดตามไว้ แบบเป็นกำลังใจให้หน่อยครับคือไม่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ดูก็พอครับผมก็ดีใจแล้วครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย